สวัสดีครับ จากเต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์นะครับ วันนี้นะครับทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราก็มีรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคัน ถือว่าเป็นน้องป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้นะครับก็คือเจ้า Honda Civic นะครับตัว เอฟ เค นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo อาร์ เอส นะครับเป็นตัว Hatchback นะครับปี สองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าสวยมากๆนะครับรถวิ่งน้อยนะครับเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสี่หมื่น บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับหกสิบสาม บาทเท่านั้น คุณลูกค้าท่านใดนะครับที่กำลังจะไปจองรถใหม่ป้ายแดงนะครับนะครับต้องบอกว่าให้หยุดก่อนเลยนะครับมาดูคันนี้ก่อนเลยนะครับเพราะว่าคันนี้เนี่ยรถนะครับเพิ่งออกมาได้แค่สามเดือนเท่านั้นนะครับอ่าต้องบอกว่ารถได้รถใหม่เลยนะครับวิ่งเพียงแค่ สามพัน โลเท่านั้นนะครับสนใจยังไงนะครับสามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับ ก็วันนี้นะครับทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเราจะพาไปยนต์โฉมหน้านะครับเจ้า Civic เอฟ เค นะครับตัว Hatchback คันนี้กันว่ามีออปชันอะไรบ้างคันนี้นะครับตัวเริ่มจากด้านหน้านะครับชุดแต่งคันนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันตัวกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าแบบสปอร์ตนะครับ อาร์ เอส สีดำนะครับยาวตัดรับไปถึงตัวชุดโคมไฟหน้าจะเป็นโคมไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี นะครับมาพร้อมกับตัวชุดไฟ daylight ไฟ daylight คู่หน้าพร้อมกับตัวชุดไฟตัดหมอกนะครับ คู่หน้าแบบ แอล อี ดี นะครับแล้วก็ชายนะครับในส่วนตัวชายสเกิร์ตนะครับด้านหน้าก็จะเป็นสีดำเงานะครับดูสวยเลย นะครับ ในส่วนตัวสเกิร์ตด้านข้างก็จะตัดเป็นขอบเส้นดำเงาเช่นเดียวกันนะครับ ด้านข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวแก้มด้านข้างนะครับแล้วก็ ล้อจะเป็นล้อแม็กอัลลอยนะครับขนาดขอบ สิบเจ็ด นิ้วเดิมๆให้จากทางโรงงานนะครับตัวนี้ต้องบอกว่าดูสวยเลยนะครับกระจกมองข้างนะครับตัวนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถปรับพับด้วยระบบไฟฟ้ามาพร้อมกับตัวชุดไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับแบบ แอล อี ดี มือเปิดประตูนะครับจะเป็นแบบโครเมียมรมดำนะครับทั้งสี่บาน นะครับดูสวยเลยนะครับและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบนะครับ smart key นะครับสามารถล็อกรถปลดล็อกรถนะครับผ่านตัวชุดมือเปิดประตูได้เลยเพียงแค่คุณลูกค้าพกกุญแจไว้ในกระเป๋าเท่านั้นอันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะครับ อ่าเวลาล็อกรถนะครับ อ่ากระจกนะครับกระจกมองข้างก็จะพับให้แบบไฟฟ้าแบบนี้เลย นะครับต้องบอกออปชั่นนะครับสุดล้ำเลยนะครับแล้วก็ด้านหลัง นะครับระบบเบรกหน้าหลังเป็นระบบเบรกดิสเบรกทั้งหมดนะครับอ่า นะครับชุดแต่งด้านหลังนะครับเรามาดูกันนะครับก็จะมีในส่วนตัวชุดสปอยเลอร์หลัง นะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามนะครับด้านบนหลังคาก็จะมีในส่วนตัวเสาอากาศแบบครีบฉลามนะครับ อ่าด้านท้ายตัวนี้ไฟท้ายนะครับก็จะเป็นแบบรูปตัว C นะครับแบบ แอล อี ดี นะครับ และที่สำคัญนะครับชุดแต่งสเกิร์ตหลังตัวนี้นะครับก็นะครับตัดด้วยชายนะครับสเกิร์ตหลังเป็นสีดำเงานะครับดูสวยท่อนะครับไอเสียเป็นท่อไอเสียนะครับแบบออกคู่เลยนะครับอ่าถ้าเป็นตัวปีเก่านะครับที่ยังไม่ minor change เนี่ยท่อมันเป็นท่อคู่เหมือนกันแต่มันแยกซ้ายข้างขวาข้างแต่ตัวนี้มันเอามารวมกันเลยนะครับปรับเปลี่ยนเป็นตัวชุด minor change แล้วนะครับบนโชว์รูมเลยตัวนี้ใหม่ล่าสุด และที่สำคัญเสริมด้วยระบบความปลอดภัยตัวชุดกล้องมองหลังนะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์กะระยะถอยให้ซ้ายขวา นะครับและเพื่อยืนยันว่าตัวนี้เป็นตัวนะครับ อาร์ เอส นะครับก็จะมีสัญลักษณ์ อาร์ เอส มาให้นะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจยังไงนะครับก็นะครับสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับที่เต็นท์รถ โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรานะครับเต็นท์ของเราตั้งอยู่บนเส้นถนนสุขุมวิทเลยแยกอ่างศิลานะครับมา สี่ร้อย เมตรนะครับติดกับศูนย์โชว์รูมฟอร์ดนะครับอ่า ก็นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนตัวภายในหน้าห้องเครื่องยนต์กันนะครับของตัวเจ้า Civic เอฟ เค คันนี้กันนะครับ ตามมาเลยครับ ต้องบอกว่าภายในสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะลึกภายในกัน คันนี้นะครับเป็นภายในหน้าห้องเครื่องยนต์นะครับของตัวเจ้า Civic เอฟ เค นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า Turbo นะครับ อาร์ เอส นะครับเป็นตัว Hatchback นะครับตัวนี้เป็นตัวเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะครับอ่าก็เป็นเครื่องยนต์แบบใหม่นะครับเป็นแบบ Earth Dream นะครับและที่สำคัญตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์แบบ Double Overhead Camshaft สี่สูบ สิบหก วาล์วนะครับแบบ วี เทค Turbo นะ อ่า ตัวนี้ให้แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับถือว่าแรงเลยนะครับที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับที่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีและที่สำคัญมาพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะครับเป็นระบบแปรผันแบบเจ็ดสปีดแล้ว นะครับดูดิครับ น็อตฝากระโปรงหน้าเดิมไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขันนะครับน็อตหัวชงหัวโช้คเดิม mark เดิมทุกตัวอยู่ครบนะครับ ต้องบอกว่าคันนี้ใหม่มากๆนะครับเจ้าของนะครับมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงซื้อเงินสดมานะครับ แล้วเบื่อนะครับ ต้องบอกว่าเขาเลยขายมารถคันนี้วิ่งแค่นะครับ สามพัน โลเท่านั้นนะครับออกมาได้แค่ประมาณสามเดือนเท่านั้นเองนะครับคุณลูกค้าสนใจยังไงแวะเวียนเข้ามาดูได้เลยนะครับอ่า ต่อมาครับภายในนะครับ ห้องผู้โดยสารคันนี้นะครับ ถูกออกแบบนะครับด้วยโทนสีดำนะครับ เห็นไหมฮะ ถูกออกแบบด้วยโทนสีดำนะครับ ตัวนี้นะครับภายในนะครับก็จะเป็นดำนะครับ แบบสปอร์ตเลยนะครับ ก็คืออย่างเช่นเบาะนะครับ เป็นเบาะหนังสีดำนะครับ ตัดลายในส่วนของตัวชุดด้ายแดงนะครับ พร้อมกับนะครับในส่วนของตัวขีบลาย Kevlar นะครับ ดูแบบสปอร์ตสวยเลย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้านะครับพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับพวงมาลัยก็จะเป็นหุ้มหนังดำนะครับ ลงตะเข็บด้ายแดงนะครับ ก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับ บนพวงมาลัยนะครับ ปุ่ม Cruise Control นะครับ อยู่ที่บริเวณฝั่งด้านขวามือนะครับ พร้อมกับตัวปุ่ม Paddle Shift สามารถปรับเพิ่มเกียร์ลดเกียร์ผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบ multifunction ได้เลยนะครับ บริเวณฝั่งด้านขวาก็จะมีปุ่มสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เป็นแบบ Push Start หรือ Engine Start Stop นะครับอ่าแผงประตูนะครับ สวิตช์กระจกแผงประตูตัวนี้ก็จะเป็นแบบไฟฟ้านะครับ และที่สำคัญนะครับ มีระบบในส่วนของตัวกระจกนะครับ คู่หน้านะครับเป็นออโต้นะครับ ต้องบอกว่าออปชั่นเขาดูดีเลยนะครับ แผงประตูด้านข้างก็จะเป็นหนังสีดำเดินด้ายตะเข็บแดงนะครับ ตัดด้วยลายขีดนะครับ เป็นดำเงานะครับ ดูสวยเลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูภายในกันตามมาเลยครับ คันนี้นะครับอ่าปุ่ม push start อยู่ฝั่งนี้นะ ผมสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูก่อนนะครับ ตัวนี้เนี่ยนะครับรถนะครับวิ่งเพียงแค่ สามพันเจ็ดร้อยสิบสาม กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าฟังไม่ผิดแน่นอน รถคันนี้นะครับเพิ่งออกมาได้ประมาณ สาม เดือนนิดๆนะครับอ่าเจ้าของขายเนื่องจากว่าไปเปลี่ยนรถที่ใหญ่ขึ้นนะครับอ่าต้องบอกว่าคันนี้ได้สภาพสวยๆเลยเจ้าของมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดงนะครับ และเจ้าของซื้อเงินสดด้วยนะครับอ่าถ้าออกรถกับทางโอ๊ดอาร์ตช่วงนี้นะครับ ก็อย่างที่บอกครับเราฟรีค่าจัดค่าโอนรับประกันกล่องเครื่องเกียร์ให้นะครับ มีบริการฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้และที่สำคัญรถคันนี้ยังได้warranty ศูนย์อีก สาม ปีเต็มๆนะครับอ่านะครับ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ของตัวเจ้าแฮชแบ็กเลยนะครับ ต่อมาครับที่บริเวณคอนโซลกลางนะครับ ก็จะมีในส่วนของตัวชุดหน้าจอเครื่องเล่นนะครับ ตัวนี้ ก็จะเป็นจอทัชสกรีนนะครับ ขนาดประมาณ เจ็ด นิ้วนะครับ รองรับในส่วนของตัว Apple CarPlay นะครับอ่าและที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ก็ยังคงนะครับรองรับในส่วนของตัวการเชื่อมต่อแบบสมาร์ทโฟน นะครับรองรับเสียงแบบผ่าน Siri หรือนะครับระบบเชื่อมต่อแบบบลูทูธไร้สายนะครับเราลองมาดูกันนะครับตัวนี้นะครับเรามาดูแหล่งที่มาก็คือรองรับเครื่องเล่นไม่ว่าจะเป็นนะครับในส่วนของตัวคลื่นวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี iPod นะครับ Bluetooth iPad นะครับ Apple CarPlay นะครับรวมไปถึง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับครบครันนะครับอ่าดูลองฟังเครื่องเสียงดู อ่าดูนะครับ อันนี้สามารถเพิ่มเสียง นะครับอ่าเพิ่มเสียง ลดเสียงนะครับผ่านตัวชุดพวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชันได้เลยนะครับอันนี้ใช้งานได้จริงนะครับ อ่าต้องบอกว่าออปชันเขาดีมากๆระบบปรับอากาศนะครับตัวนี้ก็จะเป็น Air Auto นะครับผ่านตัวชุดหน้าจอดิจิตอลเลยนะครับสามารถปรับอุณหภูมิแอร์ผ่านตัวชุดหน้าจอได้เลย นะครับ ถือว่าออปชันเขาดีจริงๆนะครับแล้วก็ระบบกล้องถอยนะครับเวลาเข้าเกียร์ถอยเนี่ยก็จะมีกล้องถอยสามารถเลือกปรับระดับมุมมองได้สามระดับนะครับภาพคมชัดสวยมากๆและที่สำคัญไฮไลท์ นะครับคันนี้มีระบบ Honda Lane Watch นะครับ Honda Lane Watch นะครับก็คืออยู่ที่บริเวณก้านนะครับสวิตช์นะครับไฟเลี้ยวนะครับอ่ากดปุ๊บ นะครับในส่วนของตัวเจ้า นะครับเอ่อกล้องนะครับที่อยู่บริเวณหน้ากระจกฝั่งด้านซ้ายตัวเนี้ยมันก็จะปรับระดับมุมมองก็คือตัวนี้ก็คือเป็น Honda Lane Watch นะครับที่แสดงมุมอับ นะครับในกรณีที่เรามองไม่เห็นนะครับในขณะที่เรามีการ นะครับเลี้ยวนะครับตัวนี้มันก็จะติดขึ้นมาให้นะครับเปิดได้สองแบบนะครับคือกดค้างไว้กับ กดเวลาเราเลี้ยวซ้ายนะครับอ่ามันกล้องแสดงมุมอับก็จะปรับให้ นะครับตรงนี้ ออปชันคันนี้ถือว่าได้มาเยอะเลยนะครับรุ่นนี้มีระบบ Honda Sensing แล้วนะครับ Honda Sensing คืออะไรนะครับก็คือจะมีในส่วนของตัวระบบนะครับที่ช่วยควบคุมใน ควบคุมรถเนี่ยให้อยู่ในทางนะครับช่องทางเดินรถนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบ Sensing เข้ามานะครับอุปกรณ์นะครับในส่วนของตัวชุดระบบก็จะอยู่ที่บริเวณฝั่งด้านขวามือผมนะครับรวมไปถึงในส่วนของตัวระบบป้องกันการลื่นไถลนะครับตัวนี้ออปชั่นเขามีมาให้เลยนะครับและที่สำคัญ นะครับเดี๋ยวผมบอกก่อน Honda Sensing นอกเหนือจากจะมีระบบที่ช่วยควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางเดินรถแล้วเนี่ยยังมีระบบช่วยเตือนนะครับการช่วยควบคุมเมื่อรถเนี่ยออกนอกเส้นทางนะครับแล้วก็ที่สำคัญยังมีในส่วนของตัวระบบปรับไฟสูงนะครับแบบอัตโนมัตินะครับแล้วก็ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันด้วยนะครับหรือ Adaptive Cruise Control นั่นเองนะครับตัวนี้แล้วก็มีการแจ้งเตือนนะครับการชนนะครับ คนและเท้าต้องบอกงี้ นะครับ เอ้ยจังหวะต้องบอกว่ามีการแจ้งเตือนนะครับ ทั้งรถและคนนะครับ ขณะเดินถนนนะครับ พร้อมกับระบบช่วยเบรกนะครับ ตัวนี้ก็มีให้แบบครบครัน นะครับ ตัวนี้ข้อมูลเนี่ยผมต้องบอกคร่าวๆก่อนเพราะว่าจริงๆแล้วมันเยอะนะครับ ถ้ามาอธิบายเพียงในคลิปเท่านี้คงไม่พอนะครับ แต่หลักๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือได้ออปชันครบหมด ถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ไอ้พวก เอ่อพวกเนี้ยผมสามารถมาอธิบายหรือสอนได้ หรือถ้าคุณลูกค้าอยากรู้ก็สามารถเข้าไปดูที่ในเว็บไซต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Google หรือในส่วนของตัว YouTube ได้มีข้อมูลหมดนะครับ แต่ระบบออปชันตัวนี้ต้องบอกว่าได้ระบบครบครันเลยนะครับ ระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที แบบแปรผัน มีระบบเบรกไฟฟ้านะครับ เบรกโฮนะครับ ปุ่มนะครับ Econ หรือครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวช่องวางแก้วน้ำนะครับอ่าเถิบมาด้านหลังก็จะมีช่องเสียบ ยู เอส บี ส่วนด้านล่างนะครับ ตรงช่องด้านล่างตรงนี้นะครับ ก็จะมีช่องเสียบ เอช ดี เอ็ม ไอ ต่างๆ อยู่ใต้นี้หมดเลยนะครับ บริเวณภายในคอนโซลด้านหน้าก็จะตัดด้วยลายหนังนะครับ แล้วก็ตัวลายเส้นขอบดำดำเงาดูสวยเลยนะครับ เบาะก็ดูแบบสปอร์ตนะครับ สีดำเงา นะครับ ภายในนะครับ ผ้าหลังคาก็จะเป็นสีออกเทาๆนะครับ ดูสวยนะครับ ด้านบนหลังคานะครับ ก็จะมีนะครับ ไฟเก๋ง ไฟตัดหมอก เออ พูดผิดไฟเก๋งหรือไฟอ่านแผนที่นะครับ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ นะครับ ม่านบังแดดนะครับ เปิดปิดอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ ทั้งซ้ายแล้วก็ด้านขวามือผมเลย อ่า คือพูดง่ายใช้งานได้จริงนะครับ และที่สำคัญออกรถกับทาง โอ๊ด-อาร์ต โฮมคาร์ของเรา เราก็ยังคงนะครับ มีออปชั่นของแถมให้ไม่ว่าจะเป็นติดกล้องบันทึกภาพหน้ารถนะครับ ดูดิครับภาพคมชัดเลยนะ อ่า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูออปชั่นด้านหลังกันว่าคันนี้ มีอะไรบ้าง นอกเหนือจากที่ผมแจ้งไปแล้ว คันนี้ยังมีระบบกุญแจสตาร์ท นะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์พร้อมกับเปิดระบบปรับอากาศนะครับ เพื่อวอร์มเครื่องด้วยผ่านตัวชุดรีโมทด้วยนะครับ อ่า ต่อมาด้านหลัง นะครับ ด้านหลังที่นั่งแถวด้านหลังนะครับ ต้องบอกว่าดูกว้างดูสะอาดเอี่ยมเลี่ยมเลยนะครับ มีระบบ ไอโซฟิก นะครับ ล็อกที่นั่งเบาะนะครับของเด็ก นะครับ อ่า มี นะครับ ที่พักเท้าแขนวางแก้วน้ำด้านหลังนะครับ สวยเลยนะครับ มีม่านบังแดดสายตานะครับ ด้านหลัง อ่า ต้องบอกว่าดูสวยเลย นะครับ คุณลูกค้าท่านใดกำลังมองหานะครับ เจ้า Civic นะครับ ตัว Hatchback อยู่นะครับ ต้องบอกว่าคันนี้นะครับ สวยจริงๆนะครับ น้องๆป้ายแดงเลยนะครับ คันนี้นะครับ ออกเพียงแค่สามเดือนเท่านั้นนะครับ อ่า สนใจยังไงก็สามารถเข้ามาดูได้นี่นะครับ มีม่านบังสายตานะครับ อ่า ด้านล่างนะครับ ก็สามารถวางของสัมภาระนะครับได้เลย ดูนะครับล้ออะไรนะครับเดิมๆนะครับอยู่ครบแม่ลงแม่แรงอยู่ครบหมด ต้องบอกว่าการันตีเลยรถคันนี้นะครับใหม่จริงๆนะครับสนใจยังไงก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ สาม สาม เจ็ด ศูนย์ นะครับเป็นเบอร์คุณโอ๊ตหรืออีกหนึ่งเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง หก สี่ ศูนย์ หก เก้า เป็นเบอร์คุณอาร์ตครับอ่าก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตฝากนะครับเจ้า Honda Civic นะครับ เอฟ เค ตัว หนึ่งจุดห้า นะครับ Turbo Rs นะครับตัว Hatchback คันนี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันกันอีกทีหนึ่งเนาะคันนี้สามารถสตาร์ทเครื่องยนต์ผ่านตัวชุดรีโมทได้ด้วยนะครับอ่ากดล็อก นะครับแล้วกดปุ่มนะครับ ตัววงกลม home ตัวนี้นะครับมันก็จะสตาร์ทเครื่องยนต์เห็นไหมฮะ ตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วนะครับอ่า นะครับเห็นไหมครับไฟกระพริบเลยเครื่องยนต์ทำงานแล้ว อ่าเรามาดูนะครับเห็นไหมครับรอบเครื่องยนต์เห็นไหมครับเครื่องยนต์ทำงานแล้วรอบเครื่องอยู่ที่เกือบพันรอบเห็นไหมเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยรอบอ่าตอนนี้เครื่องยนต์ทำงานแล้วระบบปรับอากาศทำงานนะครับถ้าคุณลูกค้าต้องการจะสตาร์ทเครื่องก็เพียงแค่เหยียบเบรกแล้วกดปุ่มตัวนี้แช่ไว้แล้วก็ขับรถไปได้เลย นะครับ ออปชั่นดีๆนะครับ ก็สนใจยังไง นะครับเข้ามาดูได้เลย อ่าก่อนจบคลิปรีวิวคลิปนี้นะครับก็ฝากเจ้า Civic เอฟ เค อีกทีนะครับอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ